บายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งแม่อ้อง สาวแต๊ก แม่พอง ขุดจิหล่อนะ ไปหาไปชมไปเบิ่งนำกันเลย พี่แม่
สบายดี
สบายดีแม่ แม่พอง
สบายดี
สบายดีนะสาวแต๊ก
สบายดี โอ้ย หาแล้วมีจิหล่อ
ขุดจิหล่อพี่น้อง
นี่บ่อยากขิวนะ
มันกินได้ กินบ่อยากขิวได้จิหล่อนะ มื้อนี้เฮาก็ว่างๆ พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก เฮาก็บ่ได้ดำนา เฮาก็หาขุดจิหล่อมื้อ ถือว่า เอ้า นี่เด้นี่ มีแต่โตตุ้ยๆ นี่ กำลังสิลอกคราบแบบนี้นะ กำลังสิลอกคราบเป็นปีกมันเลยตุ้ย
เป้า มาจิหล่อบ่เป้า
โอ้ย พอจิหล่อเลย
ได้แล้ว ได้จักโต
ข่อยนี่บ่
โดย
มันก็ได้สองสามโต ข่อยนะ
แม่อ้าง
ไปหาคุย
โอ้ย ข่อยก็คือกัน ไปหาคือขุดเลยเนาะ มันฮอด 10 ดอก
ก็คืออีเป้า
ขุดแถวป่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย จิหล่อมันขึ้นโคกไปเลย
แม่กกเงียงบ่นี่
ใช่
นี่
กกหมากอีหยัง หมากตะไคร้
อ๋อ มันก็น้ำเกลี้ยง น้ำเกลี้ยงมันกินคน
เจ็บ เจ็บ ตีนดีดมัน เวลามันปากนี่ โอ้ย เลือดออก เห็นบ่สะนาง
ไอ้ไปกินของไผแม่นบ่
เย้
หืม ยังส่วนลายยังบ่ปีเนาะ มาแถวนี่มึงเสียมถือโทรศัพท์เด้อ
<laughs>
น้ำน้ำ
ตอนนี้กำลังขุดอยู่เนาะพี่น้อง
แมนกูถึงแล้วเฮาก็สิย้ายแล้ว
ไปโคก
น้ำ
เล่นกันอยู่โคกนะพี่น้อง
น้ำ ตอนนี้เรากำลังอยู่โคกอยู่ป่า เบิ่งเสียมถือโทรศัพท์เด้อ ถึงอ่ะ โอ้ยแม่น้องวีอะไรแต่ตัวบ่มีปีกพี่น้อง เออรีบมัน ง่ายง่าย ปิดที่แล้วก่อน
ไปหาจับไม่เอา
ปิดที่แล้วก่อนนะคะ
นั่งอย่างหาคนจีหลอนนะพี่น้อง
ตอนนี้มาหาคุดที่รอ กำลังย่างเลาะป่าเนาะ เหมือนน้ำเด้อ ว่าเบิ่งกันอยู่มัน ร้อย โอ้ย บ่เห็น
ตอนนี้กำลังขุดอยู่นะพี่น้อง
เบิ่งข้างหน้าก็ได้
อุ้ยแม่ ใหญ่ๆ ไอ้แม่
เนี่ย
ใหญ่ๆ ตัวนี้นำ พอจบมือแล้วพี่เอาไปเลี้ยง
ลง ลง
เอาให้เฮาแหน่สองอันนะ อย่าเฮ็ดมันเพเด้อ ขุดจิหล่อ
บ่เห็นจ้ะ ตอนนี้มาฮอดแล้วพี่น้อง เฮาสิส่องเบิ่งของเฮาก่อน
เฮาน่ะบ่ได้บิดเฮาน่ะ มันตายอะ โตเฮาสับนี่เจ็ดโต
เอ้า คือสับหน่อยแท้ๆ เจ็ดโตนะ
ได้เป็นร้อยก็ได้จ้ะน้อย
เออ ได้อยู่บ่ ได้
ได้ ได้ แต่มันตาย
จิหล่อพี่น้อง อันนี้จิหล่อเฮา ส่องเบิ่งข้างในบัดนี้ ส่องในของ กองอาญะอยู่ พวกใดบ่แข็งแฮงก็ถืกเขารุมยำ ถืกเขารุมยำ พวกใดสิลอกคราบบ่แข็งแฮง ถืกเขารุมยำเลยเนาะ
มีแนวดีเด้
บาดเฮาสิสั่นให้เบิ่ง สั่นให้ฟังเสียง
เอามาให้เอื้อยดูนะ กระถางนะ เอาทาง
ได้หลายเติบ
เอาใส่
นับอยู่นะ หรือบ่ได้นับ
บ่ได้นับเลย
เออ ปิด เอาถอกลงก็ได้แล้ว มันบ่ได้ดีดด้วยเด้อ เด้อ จังเลย
มันตายเบิดแล้วเอ้ย
มันใส่บ่ได้ปิดเด้
ห้องเพิ่นปิดตีนดีดเด้ เฮาน่ะบ่ได้ปิดเฮาน่ะ
อันนี้ของสาวลาวพุ้นนะ เกี่ยวข้าวจักโตแล้วนะ ฮอดละ
20 แล้ว
สภาพขุดจิหล่อมาได้
ตายแล้ว ตาย
จิหล่อมาได้ พี่น้องเอ้ย
สภาพ มาสาวนางพุ้นเนาะ รอบมาอันนั้นเนาะ บักเตอ
แฮงเนาะ
ยังมีแฮงรอบ
กินข้าวอิ่มเลยเด้ กินข้าวอิ่มก็ยังเหนื่อยอยู่ใด
26 โต
มันลอย
เออ 26 26 ใส่นี่ ฮอดอยู่บ่ 100
ฮอด
แม่นนะ นับเบิ่งดู
น้อย
ฮอด เจ้าแตกน่ะ 80 เอา นับเบิ่งแล้วไหม 26 แล้วก็ได้
เบิ่ง
ของมันสิได้จักโต ของเฮานี่ก็บ่ได้ตายน้อยใด ตายหลายใด พวกแบบนี้ตายนะ นี่ พวกตุ้ยๆ มันๆ นี่
นางขาวนะ
โอ้ย นางขาวแฮงกะ เขากินเบิดเลยนางขาวนะ
โอ้ย นางขาวตายเลย
มีแต่ตุ้ยๆ แบบนี้ตายของเฮานะ
ตุ้ยๆ ก้นเขา กูเลย
แบบ
ถ่ายรูป
มันกำลังสิอันนั้นเด้
นี่นางขาวนะ
นี่เด้ นี่นะ นี่ ยังบ่ตาย
นางขาวเห็นแต่
นี่ เหมือนพระเอกหนังจีนเลยเนาะ
แม่นพระเอกนางจีนอันนั้น
ขาวดอน แม่เบิกสภาพมันตอนนี้
แต่แบบ
โอ้ยนางขาวกูมึงดูหูบ โอ้ยหูบโอ้ยลอย <laughs> ผู้น่ะนางขาว
สวยงาม
ผู้น่ะ
เอามันก็เปลี่ยนสภาพแล้วลงไปเขาก็กัดมันแล้วนะ นับมึงดูมาแล
เจ้าเป็นอะไร
ของเฮาบ่ได้มื้อนี้
ค่ะบ่เอาลงมือมันก็อันนั้น
มื้อไปกับน้องวีนั่นได้ ของเฮาก็ตายหลายมันอันน่ะ
บ่ตายหลายดอก
ตายหลายหั่นแหละกองอยู่หั่นน่ะกองอยู่ผูน
มันก็นวลสิเป็นลาย
ตัวบ่ตายก็หลายแต่ตัวตายน่ะก็หลาย
เอาออกดูเอาใส่กระสอบ สินับเองบ่
ฮะนับแล้วแม่
บาย
กำลังซ้อม
มันน่าได้สิเอาของไปอีกอยู่เนาะ
บ่เอาออกก็สิเอาของได้สบาย
ปาโทแหนนคือเก่า
ตายแบบมัน ขาวๆนี่แล้วตายนะมันบ่แข็งแรงเด้มันกำลังสิลอกคราบมันนะ มันกำลังแบบพันโตกำลังสิไปลอกคราบเนาะ
เออ
มันละบ่แข็งแรง
อุ้ยเลือดออก
ตัวใหญ่ๆไปแล่นะเลือด
มันละตาย
ออก ของเฮาก็มีคือกัน
ตัวใหญ่ทำนี้แหละดีดลงไปนะ
ของเฮาก็มีคือกันได้ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆเขาก็ทำนี่แหละดีดลงไปเตี้ยวลงไปหม่องมาอันหางูนะ ก็เลยโอ๊ยคือสร้างหัวมันดอกว่ะ บ่อยากลงไปคูบญาติจังนั้นพอกันกับงู ตายคักแต่แน่เนาะ
ของเฮาก็มีคือกันตัวใหญ่ๆ
ตายอย่าคืออัน
ดีดมาได้นะ
ตายจมน้ำ เดี๋ยวเธอมาฟังมึงบัดตอนแม่แลนับแล้วเด้อพี่น้อง ตอนเรากำลังนับอยู่
เด้
แม่แลบอกว่าได้100โตแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องวินั่นได้100แล้ว ตอนนี้นะ
เย่ แต่มันบ่เห็นเด้อคันบ่เห็นเอง
ไปโลดแล้วไปนะนั่งข้างแม่พ่อง
หยุดหยุดหยุดมันจะขึ้นมา
แต่ ยังอยู่ในของก็ยังอยู่
มันจะขึ้นมา
ดีนี่อันนี้ครับเทลงนี่มันก็คือสิบดีเนาะ
ดี
เอาออกแล้วแม่ตัวนี้
ก็ดีก็ดี
นับออกดู ของแม่แพนตัวมันตายเนี่ยมันออก
ไปเอามาดูไปเอามาแนวออกดูลูก
เอาบอกให้มันเขาอยู่เหมือนกันอ้าวมันดีดออกแล้วนะ
มันออกมาแต่ไหนแล้วนี่
อัดปากมันไว้ อันนี้เขาสิเทลง
ค่ะ
กองออกยุก
ตายหมด
มีแต่มันครบ
บ่แข็งแห้ง
กิโลมันอยากลอกคราบมันเด้อันนี้นะ พวกกิโลอยากลอกคราบได้อันนี้นะ
บักหลายนี่
สีสะท้อนแสงโอ
เป็นหาซีเป็นร้อย
้
อืม
อืมร้อนตัง
บ่ได้หน่อยเด้อนั่ง นั่ง กายถวย
มีโซซีนำบ่ลูก
กายถวยอันตัวมันอยากลอกคราบนะ
มีแนว
หากบ่ได้ตีตีนดีดพอโตเลย
ขนโซกับรถบ่ลูก
อันนี้นะ
มันเหงาเด้เอาโฮมกัน
โอ้ยบ่โฮมก็สั่ง
เอา โฮมเอ้ยสิเอาโตตาย
ตัวตายเรื่องเอาอีกอ๋อเอาตัวตายนี่เก็บใส่ของนี่ซะก่อนแล้วนะยังบ่ยากเรื่องอะไรเธอ
แยกเอา
บาดนี้ก็สิขอจบคลิปลงก่อนเนาะพี่น้อง เฮาก็เบิ่งเรียบร้อย เอาใส่กระสอบก็ร้อยกว่าเนาะ
ตายบักหลาย ตัวนี้ก็กองอยู่พู้น
แต่เฮาก็บ่เสียดาย เฮาก็ขัวกินเบิดคือเก่า
เฮาบ่ได้ขุดขาย เฮาขุดกิน
แม่น
รุ่นนี้บ่มีคำว่าขาย
สำหรับคลิปนี้
มีแต่ซื้อกินอย่างเดียวบ่
เฮาก็ขอจบเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ จบแล้วก่อน
โอ้ย